ครับ
คดีเนี้ย ทางฝ่ายหญิงเนี่ยมาร้องผมนะ โดยมีนายหน้าเนี่ยนะ นายหน้าเนี่ยพามานะ
ครับ
ทีนี้ ตอนแรกเนี่ยเราก็เชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้ จะฆ่าผัวทำไม นะเพราะว่า กิจการงานก็ดีมีลูกด้วยกันอะไรเงี้ย หลังจากที่เราได้มีการ ขอดูเอกสารเบื้องต้น นะ แล้วก็พบความผิดปกติหลายอย่าง ผมก็ได้ ขอผลชันสูตรเบื้องต้น แล้วก็ส่งไปให้คุณหมอทางนิติเวชตรวจสอบ ก็พบว่า ผลนิติเวชเนี่ย ฉบับแรกเนี่ย ยืนยันได้ว่า มีการวางยาฆ่าผัวจริง นะมีการวางยาฆ่าผัวโดยใช้ยาฆ่าแมลงนี่แหละนะใส่ในเครื่องดื่ม แล้วก็ให้ผัวเนี่ยเป็นคนทาน นะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะๆไม่ได้ใส่เยอะทีเดียวค่อยๆใส่ทีละนิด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 อ่ะ ใส่ไปเรื่อยๆอ่ะใส่ไปเรื่อยๆใส่ทีละนิดทีละนิดนะ หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราได้สอบถาม ทางผู้หญิงเนี่ย เขาก็ตอบเรา ไม่ได้ หลายคำถาม จนกระทั่งเราขอดูหลักฐานอื่นก็เขาอ้างว่า เขาเนี่ยทำมาหาร่วมกับสามีเขาที่ตายอ่ะ นะ โดยมีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วก็มีทรัพย์สินเป็นมูลค่าเป็นร้อยล้าน
อืม
นะทีนี้ผมก็ขอดูหลักฐานของการจด ทะเบียนบริษัท ก็ไม่มีจริงก็ แล้วก็เลยไปตรวจสอบดูจากหนังสือใบมรณบัตรของสามีอ่ะ ก็พบว่า ครอบครัวนี้มีนายรุ่งโรจน์เนี่ยซึ่งเป็นพ่อของคนที่ตาย นะ
ครับ
เป็น ใช้ชื่อของ กิจการของครอบครัวนี้ว่ารุ่งโรจน์ฟาร์ม
อืม
รุ่งโรจน์ฟาร์ม ก็คือว่า มันเป็นลักษณะของกงสีไม่ใช่เป็นเรื่องของ สองสามีภรรยานี้ที่มีการสร้างบริษัทขึ้นมา แล้วก็สอบอีก ลูกชายลูกของเขาทั้งสองคนเนี่ยที่เขาอ้างว่ามีการทางฝ่ายญาติคนตายเนี่ยไปร้องที่ศาลเยาวชนเนี่ยเพื่อขอคุ้ม ให้เด็กทั้งสองมาอยู่ในความอุปการะของฝ่ายพ่อแม่คนตาย อันเนี้ย ก็ได้ตรวจสอบแล้วเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งสองคนเนี้ยสองสามีภรรยาเนี่ย นะ ได้ทะเลาะกันเรื่องสามี มีภรรยาน้อย
ครับ
หลายคน แล้วก็ฝ่าย เด็กเนี่ยก็ไปอยู่กับพ่อแม่ของฝ่ายชาย ไม่ได้อยู่ในความดูแลของฝ่ายหญิงที่ให้การดูแล นะอันนี้ก็ประเด็นหนึ่งนะ
ครับ
ที่เขาพูดไม่จริง
อืมครับ
ดังนั้นเนี่ย ศาลจึงให้พ่อแม่ของฝ่ายชายเป็นคนดูแลก่อนชั่วคราวจนกว่าผู้หญิงจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ว่าไม่ได้ฆ่าผัว เอาล่ะประเด็นต่อมา
อืม
ตำรวจมีภาพวงจรปิด ว่า ผู้หญิงคนนี้พาคนใช้อ่ะ นะมารับใช้ที่บ้านนี่แหละ นะไปซื้อยาฆ่าแมลง นะไปซื้อยาฆ่าแมลงโดยมีภาพวงจรปิด และฝ่ายหญิงก็ยอมรับจริง นะ แล้วก็ เขาบอกว่า เขาซื้อมาแล้วเนี่ยคนใช้เนี่ยเป็นคนเอาไปเก็บดูแล ในการปลูกต้นไม้ขายอะไรเงี้ย แต่เราปรากฏว่ามีหลักฐานว่า เจอยาฆ่าแมลงเนี่ยอยู่ในรถของผู้หญิงคนนี้ กำลังเอาไปทิ้งข้างนอก สถานที่ทั้งที่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาเลย นะแล้วก็การเปิดน้ำขวดกระทิงแดงหรือไอ้ ตัววิตามินซีอะไรต่างๆผู้หญิงก็เป็นคนเปิด แต่ไม่พบรอยนิ้วมือนะเพราะเขาใช้ถุงมือยางหรือใช้ผ้าเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ให้มีรอยนิ้วมือแฝง นะ
อืม
อันเนี้ย แล้วก็พบว่ามีการโยนขวดที่พบสารต้องห้ามเนี่ยนอกกำแพงรั้วนะ ประเด็นต่อมาก็คือว่า มีแชทไลน์ ที่อ้างว่าโทรศัพท์เนี่ยน้องชายของคนตายเนี่ยเอาไปใช้ แล้วปรากฏว่ามันมีแชทที่ว่าบอกว่า คนรับใช้ผู้หญิงอ่ะเป็นคนเอา ยาที่ใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยอยู่ในขวดกระทิงแดงแล้วก็ขวดวิตามินซีเนี่ยไปให้สามีกิน นะ
อืม
ซึ่งหลังจากที่มาดูแชทไลน์แล้วเนี่ยปรากฏว่าหน้าโปรไฟล์ ของฝ่าย ของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันไม่มีจริง มันเป็นการ
อืม
capture ขึ้นมาโดยที่ตัวเองเป็นคนทำ นะ
อืม
เชื่อได้ว่าผู้หญิงเป็นคนทำตัวเนี้ยเพราะว่ามัน อยู่ๆมันจะไปแชทได้ไงว่าเป็น คนไหนทำฆ่าผัวตัวเองและปรากฏว่าแชทเนี้ยก็ไปปรากฏอยู่ในแชทของเมียน้อย ของฝ่ายชายอีกแชทหนึ่ง ซึ่งก็พิสูจน์ได้ว่ามีการสร้างขึ้นมาโดยทำเป็นลักษณะของ capture ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่เชื่อว่าฝ่ายหญิงเนี่ย กุเรื่องขึ้นมา ประเด็นต่อมานะ ประเด็นต่อมา ก็ปรากฏหลักฐานว่า ตัวทรัพย์สินเนี่ย ที่บอกว่ามีเป็นร้อยล้านเนี่ย ก็ ไม่เป็นความจริงนะ
อืม
ไอตัวที่หลักก็คือว่าประกันชีวิตของลูกไอ้ที่สามีตายแล้วลูกจะต้องได้รับมรดกไอ้ทรัพย์สินก็คือ60 ล้านประกันชีวิตนี่แหละ นะคือตัวหลัก แต่นั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย แทบจะไม่มีทรัพย์สินอะไรมากหรอกนะ แล้วก็เขามีภาพวงจรปิดตอนที่สามีเสียชีวิต
อืม
นะมีการไปเอาเงินกับพวกเครื่องทองแหละนะ ที่บ้านและถูกจับได้ แล้วก็คืนให้นะไปแต่ตัวเปล่า
อ๋อ
แล้วก็ซึ่งมันคือการรักษาพยาบาลเนี่ย อย่างที่ผมเรียนว่าครั้งแรกเนี่ย ตรวจพบเจอยาฆ่าแมลงหลังจากที่รักษาด้วย ยาขับปัสสาวะ อย่างแรงเนี่ย
โห
ก็ไม่พบสารยาฆ่าแมลง นั่นแหละที่เขาบอกว่าไม่พบไม่พบนี่แหละว่ามีการรักษาวันที่26ถึง29จนเสียชีวิตอ่ะ
อืม
นะ
อืม
คดีเนี้ย ชัดเจนว่าผู้หญิงอ่ะมีพยานปากเดียวคือตัวเอง เพราะนั้นก็ไม่มีใครเลยนะ
อืม
จึงเชื่อว่าถ้า ยังสู้คดีไปก็ ประหารชีวิตสถานเดียว
โห
หลักฐานคือหมอเอาง่ายๆหมอยืนยันได้
ครับ
นะ สาเหตุเกิดจากผัวมีเมียน้อยอ่ะเอาง่ายแล้วก็ตัวเองเนี่ยคือผัวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรา
อืม
แล้วก็มีความแค้น นะแล้วก็ไม่ใช่คน เขาเป็นคนอยู่ จริงๆก็เป็นคนลาวนะแต่ได้สัญชาติไทย นี่แหละเขาก็เลย ใส่ยาทีละนิดนี้แหละนี่แหละเป็นอย่างนี้แหละ ตามหลักฐานที่เกิดขึ้นจริงที่เราได้มีการสอบสวนเขาเสร็จสิ้นแล้วพร้อมกับ
อื ม อืม
อะไรต่างๆที่เป็นเอกสารทางราชการไม่ว่าจะเป็นผลนิติเวช ของโรงพยาบาลตำรวจอะไรต่างๆนะถึงเชื่อว่า
อืม
เขาน่าจะเป็นผู้กระทำความผิดนั้นก็ตอนหลังเราสืบความจริงแล้วเราก็ไม่ช่วย
อืม
เพราะเราไม่ช่วยคนทำผิดอยู่แล้ว
อืมครับ
นะเพราะว่าเขาไม่สามารถตอบได้แล้วก็ หลังจากที่เราสอบเขานานอ่ะจนกระทั่ง ตอนหลังเขามาขอเอกสารคืนแล้วก็คืนให้เขาไป
อ๋อ
นั่นแหละ เพราะว่าเรามองแล้วว่า มันไม่ใช่อ่ะ ก็เลยขอ ก็คืนเอกสารไปนะ
อืม
แล้วฝ่ายหญิงก็ยอมรับจริง นะ แล้วก็ เขาบอกว่า เขาซื้อมาแล้วเนี่ยคนใช้เนี่ยเป็นคนเอาไปเก็บดูแล ในการปลูกต้นไม้ขายอะไรเงี้ย แต่เราปรากฏว่ามีหลักฐานว่า เจอยาฆ่าแมลงเนี่ยอยู่ในรถของผู้หญิงคนนี้ กำลังเอาไปทิ้งข้างนอก สถานที่ทั้งที่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาเลย นะ แล้วก็การเปิดน้ำขวดกระทิงแดงหรือไอ้ ตัววิตามินซีอะไรต่างๆผู้หญิงก็เป็นคนเปิด แต่ไม่พบรอยนิ้วมือนะเพราะเขาใช้ถุงมือยางหรือใช้ผ้าเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ให้มีรอยนิ้วมือแฝง นะ
อืม
อันเนี้ย แล้วก็พบว่ามีการโยนขวดที่พบสารต้องห้ามเนี่ยนอกกำแพงรั้วนะ ประเด็นต่อมาก็คือว่า มีแชทไลน์ ที่อ้างว่าโทรศัพท์เนี่ยน้องชายของคนตายเนี่ยเอาไปใช้ แล้วปรากฏว่ามันมีแชทที่ว่าบอกว่า คนรับใช้ผู้หญิงอ่ะเป็นคนเอา ยาที่ใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยอยู่ในขวดกระทิงแดงแล้วก็ขวดวิตามินซีเนี่ยไปให้สามีกิน นะ
อืม
ซึ่งหลังจากที่มาดูแชทไลน์แล้วเนี่ยปรากฏว่าหน้าโปรไฟล์ ของฝ่าย ของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันไม่มีจริง มันเป็นการ
อืม
capture ขึ้นมาโดยที่ตัวเองเป็นคนทำ นะ
อืม
เชื่อได้ว่าผู้หญิงเป็นคนทำตัวเนี้ยเพราะว่ามัน อยู่ๆมันจะไปแชทได้ไงว่าเป็น คนไหนทำฆ่าผัวตัวเอง แล้วบอกว่าแชทเนี้ยก็ไปปรากฏอยู่ในแชทของเมียน้อย ของฝ่ายชายอีกแชทหนึ่ง ซึ่งก็พิสูจน์ได้ว่ามีการสร้างขึ้นมาโดยทำเป็นลักษณะของ capture ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่เชื่อว่าฝ่ายหญิงเนี่ย กุเรื่องขึ้นมา ประเด็นต่อมานะ